ตอนนี้ก็
นี่เองคนบ้านไหนเนี่ยน้อง
คนคนโคราชครับ
โอ้โคราชแท้เลยปะเนี่ย
แท้แท้แท้
โอ้โคราช
ไปเลยไม่มีสายไหนผสมอ่ะ
น้องมันชื่ออะไรรู้ปะ
ชื่ออะไรพี่ชาย
ชื่อน้องโมนา
โอ้
ยเหี้ยชื่อน่ารักจ้า
หมกอ่ะก่อนหมกอ่ะ
เชี่ย
ก่อนหมกมียี่สิบห้าคนครับ
อ่าแล้วหมกเสร็จแล้ว
ตอนนี้สูบหมดแล้ว
เหลือห้าคน
<laughs>
หายไปยี่สิบอ่ะ
หนูแก๊งอะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะครับแก๊งโอละเวงครับ
ฮะแก๊งอะไรนะ
แก๊งแก๊งโอละเวงครับ
อ๋อโอละเวง
โอละเวงใช่ครับ
อืมแล้วตัวย่อมันมันมันคืออะไรครับ
O L W ครับ
O L W ชื่อแก๊งอะไรนะ
โอละเวงครับ
อ๋อโอละเวง
ใช่ครับแก๊งผมไม่ค่อยดังเท่าไหร่ดอกเพราะว่าคนมันไม่มีแล้วไง
เอ้าทำไมอ่ะ
มันติดปัญหากันครับเรื่องนี้ก็โทรมาจังเลยฮัลโหลแป๊บนึงพี่คุยนี่อยู่คุยคุยธุรกิจอยู่ครับ
ธุรกิจ
เฮ้ย
จะมากลับด้วยไหม
เองจะดีลธุรกิจกับพี่กับน้อง
<laughs> ไม่ใช่วันนี้ผมเป็นข้ออ้างไง
อ๋อแบบสาวๆโทรมาอะไรเงี้ยนะ
เอ๊ะก็อะไร
อ๋อ
ว่าไงครับที่รัก
ฮะ
รักอะไร
ยายโทรตามทำไมนี่
<laughs>
อันนี้พี่แก่งอะไรเนี่ยพี่อะไรวะอ่านไม่ออกอ๋อไดมอนด์เฮดใช่ไหมพี่
แก๊งไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
เอา
ไหนแต่มันเฮดไม่มีเลยนี่พี่ใส่เสื้อครอบครัวครับ
ครอบครัวนะครับมัน
ครอบครัวแลนด์ครอบครัวแลนด์
อ๋อโอเคครับ
ครับนี่เรา
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
เราเรามีกี่คนอะตลอดอะ
ตอนนี้พี่
ใช่ใช่
ตอนนี้เอ่อมันแก๊งผมมันตอนนี้คนมันน้อยแล้วพี่แล้วผมเดือนหน้าก็จะจะยุบแก๊งแล้วครับ
โอ้ยุบไปไหนอะน้อง
เออมันก็ไม่ได้ไปไหนพี่ผมก็อยู่นี่แหละครับแต่ว่ามันมันไม่มีคนอ่ะพี่
คนเยอะแยะเลยยังไม่หาเนี่ยแปดร้อยกว่าคนน่ะในสล็อตไอในเมืองเนี่ย
มันมามันคนอ่ะมันมาหลอกขู่ปุ๊บแม่งก็ไปเลย
มันมันมีมันมีคนมาพี่แต่ว่าเขาบังผมประโยชน์อะครับพี่
อ๋อสูบเสร็จก็ไปเลยเหรอ
ใช่ครับมันมันไปครับ
สูบ
แม่งสูบเต็มอิ่มปุ๊บแม่งไปเลย
สูบสูบแก๊งผมไปครับแล้วมันก็ออกไปไปกันเลย
มันสูบอะไรไปบ้างน้อง
สูบพวกมันดันอาวุธไปอะพี่แบบบางทีแบบแก๊งผมมันรับมาสมทบใช่ไหมแล้วก็สมทบมาปุ๊บก็มีแบบบางคนที่เป็นประชาชนอะคือเขามีบัวแต่เขาตั้งใจที่จะให้แบบให้ผมมาสูบพวกผมมาแล้วพอขึ้นเสร็จปุ๊บเขาออกเลยอะ
อ๋อ
ใช่ครับพี่เดี๋ยวครับเดือนหน้าก็
แห้งเลยเหรอแห้งเลยเหรอแห้งปะแห้งเลยเหรอ
เออแห้งเลยแห้งแห้งแบบแห้งเกินอ่ะ
นี่เองคนบ้านไหนเนี่ยน้อง
คนคนโคราชครับ
โอ้โคราชแท้เลยปะเนี่ย
แท้แท้แท้
โอ้โคราชจ้ะ
ลอยเปเลยไม่มีสายไหนผสมอ่ะ
โอ้
อ่าเดือนเดือนหน้าก็ยุบยุบแล้วครับพี่วันที่สิบแปดก็ยุบแล้วครับ
อ๋อเขายุบแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่ผมก็มีแผนไปหาที่เล่นหาเล่นแก๊งอื่นนะพี่
โอเคครับโอเคครับ
ครับ
ตอนนี้โอละเวงเลยใช่ป่ะตอนเนี้ย
ใช่โอละเวงครับแต่ว่า
ใช่ใช่พี่
เหลืออยู่สองคนเลยป่ะ
ตอนนี้เหลือประมาณอ่าห้าคนพี่แต่
โอ้โห โอ
น้อยอ่ะ
จากจากจากยี่สิบห้าคนนะพี่
ละเวง โอ้โหมันสูบกันหนักจังวะ แล้วพวกเองมีอาวุธอะไรบ้างเนี่ย
<laughs>
มีแค่ปากหลามเองครับ
มีปากหลามพี่แต่ว่าผมแต่ตอนนี้ผมมีแผนกำลังดัน
โอ้โห
อ่าแดกเกอร์อยู่พี่
เออ
อ่า
<coughs> ผมขึ้นใส่อะเป็นไรไม่รู้
ทำไมน้องเป็นไร เป็นไรน้อง
เหมือนได้กินคนคีโมแถวนี้หรือเปล่า
โอ้โห
อืม
ไปจริงๆออสตั้งใจจริงๆแบบ
<laughs>
อ่าโอเค
ก็คือตั้งใจว่าจะขึ้น แดกเกอร์อะไรครับแบบไปหาเลย
อันนี้เองพวกกันจริงป่ะเนี่ยน้อง
จริงจริงเนี่ยผมเนี่ยพี่ผมอะรักเลย
อืม
ก็
ได้ยิน
ใช่พี่เออหาหาขึ้นอาวุธก่อนแล้วก็จะไปหาเล่นหาแก๊งเล่นพี่
อืมอืม
ใช่ครับใช่
ได้ได้ยินเสียงผม
มันมีอยู่แก๊งหนึ่งครับตอนนี้เขารับคนใหม่อยู่อะน้อง
แก๊งไหนพี่
SMD อ่ะ
เอ็มดีเหรอ
อืมอืม
โอ้ยเขา test เขา test เลยพี่
อืม
เขาเขา test ที่ไหนนะ
ไม่รู้ว่าเขา test ที่ไหนแล้วก็ไม่ได้ติดตาม
test อยู่สนามบินล่างอะน้อง
ไม่ได้ติดตามเขาอะพี่
อ๋อ
ติดตามแต่แก๊งพี่ตอนนั้น
อืมแก๊งไหนครับ
แก๊งแก๊งพี่อะครับไดมอนเฮด
<laughs> แล้วพี่ไม่เห็นแก๊งเองเลยวะน้อง
โหมันมกครับมกมกมัน
มัน มันหมกกันนะพี่
มัน
โอ้โหหมกจนไม่มีคนเลยอะน้อง
เก็บตัวกัน ใช่แม่งมกจนแม่งหายกันหมดเลยเนี่ย
โอ้หมกจัด หมกแบบหมกหายไปเลยอะน้อง
อ่ะพี่
อืมหายเลย
มันมันเอาพี่เดี๋ยวมันมีคนแบบมันมาใช่ไหมพี่แบบมาห้าคนหกคนใช่ไหมพี่ นั่นแหละบางผมประโยชน์มากันหมดเลยแล้วมามามาด้วยกันนะพี่แล้วก็มาออกกันหมดเลย
แล้วเองชื่ออะไรนะไอ้น่ะไอ้กางเกงช้างไงน้อง
ออสออสชื่อเล่นชื่อออสครับ
แล้วชื่อจริงอ่ะ
ชื่อโมนาอุ้ยชื่อเราก็น่ารักอะ
ชื่ออะไรนะ
เอาชื่อเล่นชื่อจริงครับ
ชื่อจริงชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อโมนาครับ
โอ้โหโมนา
อ่าถ้าชื่อเล่นนี่ชื่อ
โมนาโมโต
เอ้ยเอ้ยแผ่วไหม มันนั่นครับมัน เขาเรียกว่ามันสมส่วนดี
ฮัลโหล
แต่ว่าชื่อเล่นนี่ชื่อ
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปพี่
ออสครับ
ชื่อโมนาเหมือนชื่อเหมือนผู้หญิงเลยนะน้อง
ไปแป๊บเดียว
ใช่ แม่งแต่ก่อนอะผมเหมือนผู้หญิงไงเสียงสวัสดีค่ะ เสียงผู้หญิงอะเขาเรียกเอ้ยไอ้น้องมึงตั้งชื่ออะไรวะแบบ เออผมก็เออตั้งชื่อโมนาอะไรวะตอนนั้นคิดไม่ออกไง ตั้งชื่อโมนาแม่งเลย
อืม อ๋อโมนาเออ
โมนา
อืมแต่ตอนนี้ไม่อยากบอกชื่อจริงใครดอกแม่งโดนแถวตลอด
ว่ะเออว่ะ ทำไมอ่ะ เพราะว่าอะไรนะโดนล้อเหรอ
เออชื่อแม่งเหมือนผู้หญิงอ่ะ
โดน มันมันโดนล้อพี่มันแบบมันแก๊งอื่นเขามาล้อมันด้วย
เออ ใช่เหรอ
เออ
ชื่อเท่จะตายโมนาไม่มีใครมีด้วย
โมนาโมโตอะครับ
เออ
พูดด้วยเดี๋ยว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 โดนด้วย
อันนี้พี่ชื่ออะไรพี่
พี่เหรอชื่อสเก็ตครับ
อ๋อ สวัสดีครับพี่
ครับครับ เดี๋ยวก็ไปแล้วล่ะน้อง
ไปไหนครับ
ไปไหนครับพี่
อ้าวโอละเวงอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปแล้วครับเดินเดินหน้าก็ไปแล้วพี่
นี่ครับโอเคครับ
ก็อยู่ในเมืองแหละแต่ผมผมขอดันอาวุธก่อนแบบ ใจผมก็อยากแบบเข้าแก๊งพี่นะแต่หาดันอาวุธก่อนตอนเนี้ย
<laughs> อ๋อ
ถ้าผมจะไปขอแกล้งพี่นี่ผมต้องมีคุณสมบัติอะไรด้วยครับ
ใช่
ฮะ
คุณสมบัติ
ใช่
เบิ้งด้วยมีพูดเบิ้งด้วย
คุณสมบัติอ่ะ
คุณสมบัติเหรอเองต้องผัดผัดหมี่โคราชเป็นอ่ะน้อง
ใช่ โอ้ผมนี่ชิวผมพัดเป็น
อ้าวอ้าวอ้าวอันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่พี่เกต
อ่ะ
อันนี้เหมือนเหมือนแซะน้องเขาหรือเปล่าครับ
ผมพัดเป็น
<laughs> ไม่น้องน้องมันอยู่
พี่อันนี้
ไม่อะ
น้องมันอยู่โคราชไงอยากต้องลองชิม
ผมหล่อไง
อ๋อ
ฝีมือ
สำสำ
เองทำเองเองทำพวกนี้เป็นปะพวกหมู
เอาได้เอาเอาง่ายนะพี่
สำ
นี่นี่นี่
กรอบอ่ะ
สำเนียงมันออกนะพี่น้องคนเนี้ย
เออ
ผมหล่อเอา
พวกหมูกรอบอ่ะ
เอาเอาเอางี้เอางี้เอางี้น้องชายเองเองอยู่โคราชจริงใช่ไหมน้อง
ง่ายเลยหนึ่ง จริงจริงโคราชจริงเอง
เอางี้เอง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 ทำเองทำหมูกรอบเป็นไหม
หมูกรอบเป็นเป็นนี่
เออหมูหมูกรอบต้องกรอบจริงนะ
ต้องกรอบจริงนะถ้าถ้าถ้าแบบถ้าแบบปลาปลาสังกะสีแล้วไม่แตกมึงมึงอยู่โคราชไม่โคราชไม่จริงนะ
กรอบแบบ เว้ย
จ๋าโลก
คุณคุณนะเนี่ย
<laughs>
คุณคุณนะ
เอางี้เองลองกินหรือยังถ้าเองกินได้
ไปเอามาเลย
ถ้าถ้าคนถ้ากิน ถ้าคนกินตายคนคายรอดถือว่าใช่นะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กมันรุดอ่ะ
หืม
เอาเล็กเอาเล็ก
ง่ายตอนเนี้ยผม
สีขาวไอ้สีเหลือง โอเค
<coughs> ผมเป็นแบบเชฟไงตอนเนี้ยคือแบบว่าโคราชเนี่ยผมทำผัดหมี่หลายธุระในในเมืองนะ
โอ้อันนี้ใช้เส้นมาม่ามาทำป่ะน่ะ
เหี้ยมาแนวมาแนวผีซะแล้วไอ้เหี้ย เป็นหมีป่ะครับพี่
พี่
น้องมันชื่ออะไรรู้ปะ
เส้นหมี่
ชื่ออะไรพี่ชาย
ชื่อน้องโมนา
โอ
โอ
โอ้ยเหี้ย้ชื่อน่ารัก
้
ย
จ้า
โอ้ย
ด่าลงเขียวอีกโอ้ทีนี่
น้องโมน
โอ้น้องโมนาดู
คร
า
แก้มดิไอไอัอ้วงอ้วง
บ ครับตาอ้วน
เต้าอ้วง
คร
แหม
น่าโดนตบัปาก
บตาอ้วน
อ่ะคืออะไร
พี่ชื่อน้องโมนา
โมนานามสกุลอะไร
โอ้
โมโตครับพี่
โอ้ยน่ารักมาก
โอ้โห
โมนานามสกุลโมโต
เขาเขาเขาชื่อโมนาโมโตครับพี่
อ้าวเหรอน้องชายไอ้นี่เอเอแก๊งเองเพิ่งมาเหรอน้องอันนี้
โอ้
มัน
ผมหมาตั้งนานแล้วพี่
อ่ะหมกหมกอยู่ตอนนี้หมกอยู่
มาตั้งนานแล้ว
มกมก
หมกจนแบบว่าคนหายหายหมดหมดแล้วเนี่ย
มก ชอบสำเนียงน้องมันไว้เฮีย
ไอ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 น้องน้องชายพี่นะหมกนานๆระวังเปิดไมค์ทีห่อหมกนะน้องไม่เจออะไรเลยนะ
อ๋อเออจริงไม่เจอเลยเลยตอนนี้ไม่เจอแค่แปดคนอ่ะไม่ถึงแปดเลย
อ่าตอนตอนก่อนก่อนหมกมีมีกี่คนน้อง
อ่ะห้าคน
เออก่อนหมกอ่ะ
มกไว้
โอ้ยเหี้ย
ก่อนหมกอ่ะก่อนหมกอ่ะก่อนหมกอ่ะ
เชี่ย
โอ้ก่อนหมกมียี่สิบห้าคนครับ
อ่าแล้วหมกเสร็จแล้ว
แล้วตอน
หมกแล้วกี่คน
ตอนนี้สูบหมดแล้วครับเหลือห้าคน
เหลือห้าคน
<laughs>
คืออะไร
หายไปยี่สิบอ่ะ
เหี้ยนี่หมก
มัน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 
เหมือนเอา
หมกหมก
มันชอบ
ยี่สิบห้าลบยี่สิบห้า
จัดเลยนี่ว่า
ไม่ไอไอไอโมนาพี่ถามหน่อยน้องเองโดนพวกแบบโจรใจโฉดหรือเปล่าโจรใจร้ายหรือปล้นอะไรอย่างงี้เปล่าน้องจกปูนจกแคปอะไรอย่างเงี้ย
เคยเคยนั่น
ผวาดิโอ
วันนั้นนะผ้มผมบอกเลยผมเล่าก่อน
อ่ะ
น่ะเล่ามา
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยน้องอ่ะ
เออว่าวันนี้
อ้าววันนั้นผมไปจกแคปใช่ไหม
เออ
ครับ
มันมีผู้หญิงขับนีออนหรือเปล่ากับผู้ชายสองคน
อื มอืม
เออตอนแรกมันขอบัตรสงกรานต์ผมผมก็ให้เออพอจุดที่สองปุ๊บแม่งไปโจ๊กแคปแม่งมาปล้นผม
อืม โอ้โห
รู้ไหมว่าโดนอะไรเด้งเอา
ตัวอะไร
แม่งลืมเก็บของแล้วผมลืมเก็บอีกทีพันนึงเอาแล้วก็เงินในตัวอีกสามหมื่น
โอ้โห อื
โอ้โห
เออแล้วก็อะไรอีกวะเข่าเอาเข่าแปดจานอ่ะ
ม โอ้โห
แม่งซื้อมาแม่งได้กินแค่สองจานอ่ะอ๋อ
เอาเอาเอาง่ายเองทำเองทำงานนี่ก็ซึมเลยอ่ะถูกป่ะล่ะน้อง
โอ้นั่งซึมอ่ะ
ไม่แล้วเองแล้วเองเคยเจอแบบนี้เปล่ามึงระวังนะมึง รถไฟฟ้าพี่พี่เกตเขาชอบหลุดด้วยเดบอนเฮดนะมึงต้องระวังตัวนะน้องพี่เกตเขาไม่ไม่มีส่วนรู้เห็นนะ
มีอะไรให้ช่วยไหมอ่ะน้อง
เออมีอะไรช่วยก็บอกพี่เกตได้นะ
โอ้
เออมึงมึงเอาง่ายนะมึงบอกแกเว้ยถ้ามึงเจอจงเจอโจรมึงคุยกับแกมึงบอกแกเลยสี่สี่ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเบอร์นี้
จริงไหม
จริงถามพี่เกตดิถามพี่เกตจริงไหมพี่พี่ชาย
อ๋อเสียง โอ๊ต
โอ้ยพี่ก็ยังโดนปล้นอยู่เลยทุกวันเนี้ยน้อง
ได้ยินเสียงบ่อยครับเสียงเนี้ย
โอ้เออแต่จริงนะเพราะพี่เกตโดนปล้นบ่อยเลยพี่รถไอ
โอ๊ตผม แปดสิบอ่ะ
เออ
ไอไอรถสี่พี่ชอบหลุดอะไฟฟ้าอะพี่เนาะ
ใช่ใช่หลุดด้วยโดนปล้นด้วยอะไรเงี้ย
แม่งใครแม่งทำตัวอย่างนั้นวะชอบปล้นรถพี่ชายกูวะ
ผมมีมันให้สองผมมีของให้สิบเลยตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องเบาน้อง
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะพี่เกตผมไม่เกี่ยวนะ
เออพี่ก็ไม่เกี่ยวพี่ก็ไม่เป็นไรพี่ก็โดนเอาแม่งหน่อยดิเฮียแม่งปล้นได้ไงกูก็โดน
เออ เออ
เออสวยสวย
ปล้น
ผมพาเวลา
พี่สวย
แม่
พวกที่มัน
สวย
งชอบแม่ง
แบบชอบขาคนอ่ะมัน
แม่งแก๊งอะไรแม่งชอบมาปล้นพี่ชอบปล้นน้องกูไว้เฮีย
มันมันมันเสี่ยงกันอ่ะบางคนอ่ะเอาจริงนะมัน
ผมผมผมโดนปล้นรอบหนึ่งอะพี่
บางทีเอา
อืมน่าน่าน่าอ่ะ
เออ
ได้เขาบอกมีอะไรให้ช่วยไหม อยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โหแหบมาเลยเหรอน้องแห้ง
ใช่เหรอ
ใช่ครับผม
มาเลยเหรอ
ผมได้ยกมือขึ้นเลยพี่ไม่รู้จะทำอะไรเลย
โอ้โห
เองก็ไม่บอกล่ะช่วยปล่อยผมไปได้ไหมล่ะพี่
อืม
เออแต่ถ้าเองพูดคำนี้เขาอาจจะหยุดนะ
เออ ใช่ใช่
เออจริงนะโจโจมึงต้องลองคุยดูสุดท้ายแล้วมันก็โล
ใช่
อ๋อ
เพน้องเองก็ลองคุยแบบลองแบบเกลี้ยกล่อม่ดู
ใช
โอ้ผม
มีข้าวก็ให้ข้าวเนาะมีอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบ save เสียเสียน้อยดีเสียมากเลยพูดอย่างนี้ดีกว่า
ผมผมเจองานผมอันนี้เลย พี่เชื่อไหมว่านั่นอ่ะที่ผมโดนปล้นอ่ะแม่งเอาปืนกดไว้เลยแม่งกดแม่งแม่งให้ลูกอ่ะ
โอ้
กดไปเลย
คือรถแม่งก็ยิงอ่ะ
โหโอ้
รถอะไรเองโดนปล้นรถอะไรน้อง
ตอนนั้นมันนีออนนะผมเข้าเอ้ยผมขึ้นแท็กไปปุ๊บแม่งสตาร์ทรถไม่ติดไอ้เหี้ยเครื่องพังแม่งก็ยิงตกรถเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เอาง่ายไอไอไอมือปืนที่ยิงมัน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 คมด้วยนะถูกไหม
แม่งโคตรเถื่อนอ่ะ
โอ้อ่ะอันเออ
เออผมโอ้โหผมชิบหายเลย
โอ้โห
แบบยิงแบบไม่ตัดสายรถแต๊ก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 แม่งไม่ติดแม่งยิงลงรถเลย
โอ้โห สวย
โดน แม่งเงินในตัวแม่งโคตรหลายอ่ะไอ้เหี้ยโคตรแม่งแบบของในตัวเต็มอ่ะ
โอ้โห
เอาโดเรมอนอ่ะ
พี่เกตพี่ผมว่าผมว่ามันได้เวลาแล้วอ่ะพี่ผมว่า น้องมัน มันนี้แบบพี่มันมันต้องดูแลแก๊งลูกใหม่เลยพี่เนาะพี่เกต
เออเอางี้
เออเฮีย
พี่พี่มีอะไรแบบพี่สามารถดูแลพวกเองได้อ่ะ
เออสวย
เออให้ให้พวกเองไม่โดนปล้นอ่ะ
เออ
เออแล้วผมต้องทำไงบ้าง
ดูรุ่นใหญ่ผมบอกแล้วมึงคุยกับรุ่นใหญ่คุยกับคนดีๆ
แบบเดี๋ยวถ้าเองโดนปล้นเดี๋ยวพี่แบบจัดการให้เลย
เอ
นี่แหละพี่ต้องงี้แหละ
องั้นแหละ
จริงไหม
ทำไงพี่
เอาอย่างนี้แหละ
แบบแคปอาทิตย์ละพันเม็ดก็พออะไรอย่างเงี้ย
เออฮะ
ปฏิบัติฮะ
ฮะ
กี่เมตรนะพี่
พันเม็ด
เหมือนปล้นเหมือนปล้นเลยอะพี่เนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อ
โอ้
ใช่เหรอเ
โอ้
ไม่มันมันเหลืออยู่ห้าคนร้อยเมตรผมก็ร้องแล้วพี่
หมือนปล้นเลยเหรอ
อ่า
พันเมตรเลยเหรอพี่
อ๋อ
ผมว่าผมผมว่าพี่ ปล่อยมันไปเถอะพี่ พันเมตรอะพี่
พี่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ผม
ปล่อยมันโดนปล้นเหมือนเดิมมาพี่เอ้ยงั้นอ่ะ
ฮะ เออจริงจริงแค่พันเมตรอะผมเอาไหนไปให้พี่ผมมีแต่ใจอะ
เอ้ยขอโทษทีน้อง <laughs> เย้
เออ
อ๋อ
มีแต่ใจเอ้ย
เออเอาดิพี่
ไอ้เหี้ย
ตอนตอน
เอาดิ
เด็กมันมีใจว่ะ
ตอนเองโดนพวกมันปล้นเองก็บอกผมมีแค่ใจอ่ะดูว่ามันจะควักใจหรือควักตังค์
โอ้มันมันไม่เอาใจมันเอาของไปอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้พอบอกมีใจมันควักของมีคมออกมาหาเองเลยน้องพี่บอกให้นะ
เอ้ยผมแม่งจะไม่ทันได้พูดเลยแม่งลงรถมาปุ๊บแม่งยิงแม่งซ้ำหัวซ้ำไปโดนแล้วแม่งกระจอก ผมเลยหนีขึ้นรถเลย
อ้าว มันมันโคตรกระจอกเลยน้อง
โจร เออมันเป็นโจรมันมาซ้ำหัวไม่เป็นอ่ะ
ดีโจรมันโง่อะเนาะ
เฮ้ย ผมซับตีนแตกหนีมันอ่ะแม่งก็ยังยิงอยู่แล้วแม่ง
ฮะ ฮัลโหล
รถมันสตาร์ทไม่ติดไงตอนนั้นแม่งฉุกเฉินอ่ะรถแม่งแม่ง
อ๋อ จะตายไหมเองตายไหม
โอ้โหเหลืออะไรเหรอพี่เอ้ย
โอ
แล้วแล้วไหนบอกโจรกระจอกสรุปโจรกระจอกจริงไหมนี่
้ เออโจรกระจอกมาเองตายอ่ะ
เออ
เออ
ไม่ตอนนั้นไงผมมีคนเดียวไงมันมีมันมาสาม
อ๋อมาเยอะ
อ๋อ
อ๋อแต่ถ้ามันหนึ่งหนึ่งยังไง
ใช่
อ๋อ
ก็ชิว
อ่ะมันมีตั้งปืนมีตั้งไม้เอา
มาเฟียมามาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ ถูกไหม
เออ
อืมแล้วเองมีอาวุธอะไรมั่ง
น้องเออ
ตอนนี้มีปากหลามครับ
โอ้โห
โอ
แล้วเองไม่พลิกใหม่เซียเขาล่ะน้อง
้
โอ้จะมันจะไหวอะไรกับผมถ้าผมทำผมควักอาวุธเลยถ้า
โอ้โห
เออ
ถ้าผมควักอาวุธเอ้ยอาวุธเอ้ยถ้าผมควัก
เฮ้ย
อาวุธ
อาวุธทันนะมันไม่
อาวุธ
เออ
ไหวหรอกหนึ่งหนึ่งอ่ะแบบเล็งตัวมาเลยสามตัวเนี่ย
ถ้าปึ ถ้าโจรมันมาโจรมาคนเดียวเองว่าเองไหวไหมเองไหวไหมถ้าโจรมาคนเดียวอะ
ชิวชิวชิวมาก
โอ้โห โอ้โห
บอกเลยบอกพี่ออสครับพี่ผมยอมแล้วบอกอย่างงี้มันบอกอย่างงี้เลยถ้าผมไปทำมัน
พี่ออส
โอ้โห
แล้วเนี่ยผมมันมีแต่คนกลัวผมไงพวก
เออแต่ก็ดีแล้วอันนี้เองก็เหลือห้าคนแล้วสรุปเองไม่ไม่ทำต่อจริงเหรอน้อง
ไม่ไม่ทำแล้วพี่
โอ้มันมันไปต่อไม่ได้แล้ว
เองหมกนานเกินอะดิ
เออเองน่าจะหมกหมก
หมกหมด หมกจนแบบสูบจนแห้งแล้วพี่
โอ้โหทำมากี่เดือนแล้วน้อง
สองสองสองเดือนใช่ไหมออส
ครับครับ
ใช่ใช่พี่ประมาณนั้นพี่
อืมโอเคน้องสู้ๆน้อง
ครับเดี๋ยวเราหาขึ้นอาวุธก่อนเดี๋ยวไปหาเข้าแก๊งแก๊งอะไรเงี้ยพี่
นี่ไงแก๊งดำเผื่อเขารับคนอยู่
โอ้โห
เขาเผื่อเขารับคนอยู่โมนาสนใจไหมล่ะเนี่ยลองคุยกับแบบพี่เขาดู
ไหน
พี่แกล้ง
อ๋อ
พี่แกล้งครับเอ้ยพี่แกล้งอะไรวะอืม
ของพี่มันเป็นครอบครัวเองนะพี่ใส่เสื้อครอบครัวพี่ไม่มีแก๊งหรอก
พี่ครับรับคนไหมครับผมพร้อมผมพร้อมเลย
พร้อมเลยพร้อมเลย
จ้า
ออสมึงทำอะไรเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเสียงกูป้าเพื่อนหูกูดับว่ะฮัลโหลเพื่อน
ได้ยิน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 
เพื่อน
อะไรพี่
ได้ยินพี่
เฮ้ยหูเป็นไรวะ
<laughs>
ของนะนั้นเองเองเองโทรหาเขาไอ้พิมพ์ข้อความหาเขาก็ได้เบอร์เขาเบอร์เจ็ดเจ็ดอ่ะน้องเผื่อเขาอ่านได้
โอ้โห
อ่าเบอร์เจ็ดเจ็ดเนาะ <laughs> ทักไปแม่งเลย
แนะนำตัวด้วยนะชื่อโมนาโมโตนะ
อีกอะเดี๋ยวนะ
เออฮัลโหลน้องชายพี่ดีหูแล้วว่าไงน้องมีอะไรน้อง
เอามา อะเมื่อกี้พี่ไปไหนอ่ะ
มีอะไรน้องชาย ไม่หูหูพี่ดับหูพี่ดับน้องเมื่อกี้
อ๋อพี่ครับแล้วคบเขาแกล้งไหมครับ
โอ้สล็อตเต็มเลยน้องยาวเลยได้ยินน้องสล็อตยาวเต็มยาวเลยเต็มยันโอ้เต็มยันแก๊งแตกอะน้องตอนเนี้ยพี่ไม่รู้อ่ะคนต่อแถวเยอะจัดเลยเองรอได้ไหมล่ะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
พี่เดี๋ยวพี่บอกละล่าล่าสุดคนรอเข้าแก๊งพี่ปีครึ่งเองรอไหวไหมล่ะ
โอ
คนล่าสุด้ เองสู้อะถ้าเองถ้าเองรอไม่เข้าแก๊งไหนเลยปีครึ่งก็พี่ก็รับพิจารณาน้องเอาไหม
ปีครึ่ง
เฮ้ยแป๊บเดียวปีขึ้นเดี๋ยว
ออสเอาเลยออสเดี๋ยวกูปลดเดี๋ยวกูปลดมึงเลยเนี่ยออส
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผ่าน
ปีครึ่งก็โอ้
รับรับข้อ
ผ่านไปวันหนึ่ง
โห
เสนอเลย
แล้วน้อง
ไอ้กอด โอ้มันไลฟ์อยู่เด้
เฮ้ยไอ้น้องชายโมนาเองเองเหมือนเพชรเลยนะพี่แนะนำแก๊งหนึ่งเอาไหมช่วงนี้เขาหาคนอยู่
โอ้ แจ้งอะไรครับ
SMD น้องช่วงเนี้ย
ใช่ไหม
เออ SMD เขาหาคนเข้าแก๊งอยู่ช่วงเนี้ยทรงเองเพชรจัดเลยนะ
จริงๆเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์อ่ะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์อ่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ติดต่อไปเลยน้องหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
เออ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 
เออ
ถ้าผมโทรไปนะพี่
เออ
เออ
โทรผมโทร
เออ
มึงพิมพ์ไป
ไปเลยนะ
สี่สี่หัวก็ได้ด้วยนะสี่หัวก็ได้ด้วย
เลยว่าโมนาผม พิมพ์ว่าโมผมโมนาโคราชโมนา
มาจากพี่โกลี
เออเด๋ย
โคราชี
โมนา
วผมโทร
โทรไปเลย
โคราชมาจากโกลี
ไปเลยแต่ เขาเขาจะรับผมไหมเนี่ย
อ่ะมึงก็ลองสมัครดูก่อนน้องเขารับ
ครับ ไอ้ผม
เออ
คน
ผมโทรไปแล้วเดี๋ยวพี่
เออโทรไปเลยน้อง
เขาไม่รับอ่ะ
แล้วโอ้โห
มีสองแก๊งนะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ เอ็ม ดี ก็มีอีกแก๊งนึงเห็นบอกจะกลับมาทำอยู่ฮิโรชิเนี่ยน้องเนี่ยเบอร์เนี่ยหกสี่หก
โอ้ยปีศาจสีน้ำเงิน
หกสี่หกห้าสูตรน้ำเงิน
โอ้
โอ้โหย
แม่สีสีน้ำเงินหกสี่หกห้าสายฟ้าลาดกระบัง
เออสีเหมือนหัวเองเลยน้อง
ถ้าถ้าผมโทรไปนี่เขาจะด่าผมไหมพี่
เออมึงก็บอกมาบอกบอกบอกว่าผมโมนาโคราชครับพี่ชายเอ้พี่ฟ้าผมโมนาโคราชครับพี่บอกไปอย่างเงี้ย
โมนาโกล่า
พี่พี่ผมโทรไปเลยใช่ไหมเนี่ย
เออโทรไปเลยหกสี่หกห้าไปอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
หกสี่หกห้า <coughs> โทรไปแล้วเดี๋ยวจะรับไหมเนี่ย ทำไมเขาไม่ค่อยรับสายกันเลยครับพี่
ช่วงนี้ช่วงนี้คนเมืองมันรันน้องปกติอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อมันรันนะ
เขาเขาเขาทำเขาทำงานกันอยู่ทำธุรกิจ business กันอยู่น้องช่วงเนี้ย
อืมธุรกิจ
ไม่ค่อยรับโทรศัพท์หรอกน้อง
อ๋อ ไม่ค่อยรับโทรศัพท์กันใช่ไหม
อืม
ตังค์เขาไม่มีหรืออะไรเนี่ย
ได้น้องเองฟังนะถ้าเขาไม่รับสายเองก็ลองพิมพ์ทิ้งไว้
เออ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์กับหกสี่หกห้ารับแน่นอนไอ้น้องชายเอ้ยเดี๋ยวอ๋อนะพี่ขอคุยกับรุ่นใหญ่ก่อนน้อง
ยังไม่ได้มาเก็บ
ได้ครับเจอกันครับ